วางซ้อนสองชั้นก็ได้ งอหมดแล้วค่ะ งอหมดแล้ว ทิ้งเหลือส้ม เอามาหมดเลย
เอามาหมดเลย
หมดเลย หมดเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปออกสื่อ
ค่ะเป็นช่วงไลฟ์อีกรอบหนึ่งหลังจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลูกศิษย์ก็ได้ ใส่บาตรให้ ถวายหลวงตาสิริที่ปีกจักจั่นตอนนี้ก็การถ่ายทอดสดเนี่ยนะคะก็มาอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ บ้าน
ในบ้านค่ะคุณก้อย
<coughs> คือ ช่วงเวลาคือท่าน อ่า อย่างที่บอกนะคะ เราต้องการจะ ถวาย อาหารทั้งหมด แล้วก็ ให้มีอาหารที่เหลือเป็นข้างก้นบาตร
อ๋อ
นะ
แล้วก็ไปแจกลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ได้รับ
ใช่ถูกต้อง ค่ะ
ไป
อ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือของก็เตรียมเยอะมาก ก็มี
อืม
ผู้ อุดหนุนสนับสนุนมานะ ไม่ว่าจะเป็นส้มเงาะ แล้วก็อื่นๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวตอนนี้เราจะกล่าวคำถวายสังฆทานนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ภัตตาหารสังฆทานนะ อ่ะ เดี๋ยวท่านจะได้รับ อ่ะ <coughs> พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ นะมามิ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธินัง
สุทินัง วัตเมธานัง
วัตตเมธานัง ปริสุทธิทานัง อาสาวะ ขยวหัง นิพพานังโหตุ อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
อิหิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
ทั้งสิ่งของบริวาร
กับทั้งสิ่งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
ทั้งสิ่งของบริวาร
กับทั้งสิ่งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แด่ญาติทั้งหลาย
อันมีมารดาบิดา
อันมีมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเทวดา
ให้แก่เทพเทวดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้
โดยทั่วถึงกัน
โดยทั่วถึงกัน
ถ้าตกทุกข์
ถ้าสุขทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าหากได้รับความสุข
ถ้าหากได้รับความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ เดี๋ยว ก็ถวายภัตตาหารเสร็จแล้วอ๋อรับพรก่อนนะจ๊ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆชานะตุ อยังปัทมภาโคเทระสะปะปุณติ อาวาเสสะภาคาอัมหกังปะปุนันตุ ภิกขุจักหัตถาจะยัตถสุขังปริปุญชันตุ อยังปัทมภาโคเทระสะปะปุณติ อาวาเสสะภาคาอัมหกังปะปุนันตุ ภิกขุจักหัตถาจะยัตถสุขังปริปุญชันตุ เอโสปัทมภาโคเทระสะปะปุ อาวาเสสะภาคังอัมหกังปะปุณติ ภิกขุจักหัตถาจะยถาสุขังปาริปุญชันตุ
สาธุ
อ่าเอาทีนี้ก็
เดี๋ยวต่อไปก็จะประเคนนะคะ
รับพร
ค่ะ
ประเคนอ้าวรับพรอีกแล้วรับพร
พร
เมื่อกี้เมื่อกี้รับของ
แล้วก็ เสร็จเท่านั้นแหละถือว่าได้ถวาย ด้วยใจถึงด้วยใจหมดแล้วนะ นี่แหละบันไดก้าวแรก ที่ดำเนินเดินเข้าสู่พระนิพพานก็คือทานนี่ ศีลภาวนาอันนี้ ก็ได้ทำแล้วของเราทั้งหลาย พวกข้าพระเจ้าทั้งหลายร่วมกันหมดนี่แหละด้า เอาละรับพรแล้วทีนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิเรสานิจังวุฒาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง
อายุโดพลโดทิโร
วันนโดปฏิภาณโด สุกัสสัตตาจะเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ อายุตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด เดียกายุยาสวะโหติยะถายะทุปปัจจติติ
เอาวะตุสา
มังคารัง รักขันตุสัพพเด วตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
เดี๋ยวเดี๋ยว อันอันนั้นจะไปถวายที่นู่น
ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
พี่ อันนั้นเดี๋ยวจะถวายเป็นผ้าป่าพี่เอาไปไว้นู่นเลยเอาไว้ตรงนู้นเอาเอาไปไว้ตรงนู้น
สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิ ภวันตุเต
ค่ะ
โอเค คือ อาหารร้อยแปดแล้วก็ คุณหมอก็ตั้งใจมากนะสั่งงานแกะสลักสั่งงานเย็บใบตองมา
ทั้งหมดเนี่ย
คือถวายด้วยความประณีตอิ่มตาอิ่มใจนะคะ ค่ะ
อืม
ก็ท่านก็รับ
กล่าวคำถวายแล้ว
อ่ะ
ไม่ได้ถวายกับมือหรือจะเอารับสักให้สักสองสามอัน
แล้ว ใส่ใส่ใส่ถาดไว้แล้วค่ะ นี่นี่นี่อันอันนี้ก็ได้เพราะว่าอันนี้แกะไว้ให้แล้วส้มจากในนี้เหมือนกัน อ่ะอ่ะอ่ะ ยกยกไปเธอยกไป อย่าให้ผู้หญิงยก หนักหนักมากตะกร้าหนักมากเข้าถึงอยู่ ไม่ไม่เอาตะกร้า อันนั้นแหละไหวไหมไหวไหม เอาลิ้นจี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่ลังหนึ่ง ลิ้นลิ้นจี่ลังหนึ่งค่ะ อ่ะโอเค อุ๊ย อ่ะอันนี้ท่านท่านท่านรับให้เห็นเลยนะ
ค่ะ
ส้มเนี่ยสามารถจะหยิบได้คนละสองลูกเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ผู้สนับสนุนเนี่ยคือนับมาครบกลัวไม่ครบนะคะ
อืมฮึ
เงาะก็จำนวนหนึ่งมีลิ้นจี่จากเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
หลายอย่างเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวแต่ละท่านเนี่ยได้รับก็ถือว่าได้รับของก้นบาทแล้วนะ
ค่ะ
หลวงตาสิริรับให้ละ
ช่วง ช่วงเวลา นี้ก็คือท่านท่านจะฉันภัตตาหารเช้า
เดี๋ยว เรียบร้อยเดี๋ยวท่านก็จะฉันภัตตาหารเช้านะคะ
ในขณะที่เราจะมีการไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่ลูกศิษย์เนี่ยจะได้รับอาหารก้นบาตร
ใช่แล้วก็ที่เราจะถวายของที่ถวายพระป่ากันนะคะ
ด้วย กับเอ่อพระป่าสามัคคีใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณนั้นพระป่าสามัคคีอ่ะอ่ะ ทุกท่านอยู่ตรงนู้นก็รับนะสาธุนะ
ว่ารับให้หมดแล้วอันนั้นรับด้วยใจถึงด้วยใจแล้ว
ตอนนี้ก็ เชื่อว่าศิษย์ลูกศิษย์ทั้งที่อยู่ในบริเวณ กิจกรรมบ้านภูเขางานบุญนี้แล้วก็ทั้งที่อยู่ รอบนอกที่ยังไม่ได้เข้ามาแล้วดูไลฟ์สดในเวลานี้ นะคะก็ร่วมกันอนุโมทนา
อืม
ก็เดี๋ยว
คือเดี๋ยวตอนท่านฉันท่านท่านต้องเป็นส่วนตัวนะคะอ่ะ
ฉัน ค่ะค่ะทางเราก็จะขอ
ก็ ก็แค่นี้ก่อนดูความหลากหลายแต่ว่าจะชมความงามเลยคุณต้องคุณต้องเอาแต่กล้องไปแล้วล่ะเอาขาไปไม่ได้
อืม
ไปชมความงามใกล้ๆหน่อยแล้วกัน
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมความงามของอาหารที่มีความประณีตบรรจงนะคะที่จะถวายหลวงตาและ
ได้ ใช่ใช่ค่ะ อืม จ้ะ
คณะสงฆ์ อ่ะก็ เราสองคนก็ ตัดภาพไป
อืม
ช่วงที่อาหารก่อน
ปิด ปิดท้ายด้วยปิดท้ายด้วยความสวยงามของ
อ่าฮะ อ่าอ่า
ศิลปะไทย
ค่ะ
นะในการจัดอาหารนะคะ
แล้วค่อยไปเจอกันอีกรอบหนึ่งเวลาประมาณ
อืม ก็น่าจะประมาณสิบโมงสิบโมงครึ่งไหม
ค่ะตามนัดนะตามนัดค่ะ
ใช่ไหมคะโอเคค่ะ วันนี้ก็รับบุญพร้อมกันนะคะ
สวัสดี
สาธุพร้อมกันแล้วกันนะค่ะ
ค่ะ
ตามหมอกิจไปหาอาจารย์หน่อยค่ะ
โทรตามหมอกิจใช่ไหม นี่ไง คุณหมอคะ
พี่โอพี่โอดูนิดนึงว่าอะไรไปกับอะไรนะคะเดี๋ยวอาจารย์เรียกหมอแป๊บนึง
จ้ะค่ะ เอาไหวไหม นี่จานใบใหญ่มาให้
<laughs> ผลไม้ที่ถูกจัดบรรจงไว้อย่างสวยงาม แล้วก็ตั้งข้าวโพดนะคะ นี่ก็เป็นลิ้นจี่กับเสาวรส รวมถึงมีกีวีเชอร์รี่เสาวรสส้มดูอีกถาดหนึ่งนะคะที่เป็นถาดลูกชุบ
เดี๋ยวขาผู้ชายขาผู้ชายแข็งแรงดีแล้ว
นี่เป็น
ได้อยู่ไหน
แตงโมแล้วก็แกะสลักฟักทอง
เอาน้องตัวโตๆหน่อย ไปนู่นไปช่วยยกอาหารหน่อยเพราะถาดอาหารใหญ่
ทั้งปลาเต่าแล้วก็รวมผลไม้นี่ก็เป็นขนมหวานแบบไทยๆ
เอาข้าวไปก่อนข้าวไม่หมด
อันนี้สุดท้ายคือคือมาจัดช่วยกันนะคืออันไหนที่
เอา
ที่จะขึ้น
ข้าวข้าวเสร็จแล้วก็เอาอาหาร
จัดด้วยว่าอันไหนคู่ไหนอันไหนคู่ไหนอันไหนไปพร้อมกัน
ข้าวเหนียว แล้วก็อันนั้นอะไร
ผักจะไปพร้อมอะไรช่วยช่วยจัด
อันนี้ก็ผักอันนั้น
แต่นั้นเป็นชุดเดียวกัน
น้ำน้ำอีกท้ายสุดนะครับ
ของหวานน้ำไม่ทีหลัง
ท้ายสุด
ตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้
คู่กับอะไร
ตั้งไว้ตรงนี้ถึง ถวาย เดี๋ยวตาจะบอกเขาถวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนั้นไปก่อน อันนั้นไปก่อน ของของว่างอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาเอานี่ไปก่อน ได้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 
ของเตรียมรถเลย
อันนี้ ของว่างไปเลย
เลยรถให้หน่อย
จะได้ไปได้เลยแต่แต่ว่าอันนี้ผักไปด้วยผักไปแต่
เออ ใส่ข้างล่างนี่ก็ยกขึ้นถวายด้วย
ใช่อันใช่ค่ะ
มัน
งั้นงั้นงั้นอันนี้
เอาไว้ตรงนี้เอาไว้หน้าเขานี่แหละ เออ ยก ยก
ไปด้วยกันไปทั้ง
อาหารมาก่อนเอาอาหารมาก่อน ของหวานมาที่หลัง
ไปนี่เลย
อืม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะคะ
ก็ เราไปพบกันอีกทีรอบประมาณ สิบโมงนะคะ ที่ไท่กลโหลสู หรือบริเวณ พื้นที่แพะหยางที่เชื่อมต่อเดอะจังเกิลนะนะคะ แล้วก็อาหารเหล่านี้ก็พวกเราทุกคนจะได้ รับไป เพื่อรับประทาน ให้เป็นสิริมงคล กับตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในช่วงถัดไป ช่วงนี้ก็ ขอให้หลวงตาท่านฉันภัตตาหารเช้าก่อน แล้วพบกันค่ะ